มาขัดขวางได้ไม่ให้เกิน 10 วิเพราะฉะนั้นเขาเตรียมก็เตรียมไปจนกว่าเขาจะเอามาจ่ออย่างนี้เราถึงหยุดไม่ให้เกิน 10 วิเอาแปะแปะแปะขวาบนซ้ายล่างขวานี่ใต้ต่อกระดูกไหปลาร้าซ้ายนี่อยู่กระดูกช่วงอก ซ้าย
ถ้าเจอชีพจรแล้วก็ถอดออกได้เลยครับ
คะ
ถอดออกได้เลยครับ ถ้ามีชีพจรแล้ว
เอาไว้นั่นก่อนเพราะบางทีมันก็อาจจะอันนั้นอีกก็ได้ค่ะ ก็ระหว่างรอหน่วยกู้ชีพขั้นสูงมานะคะ
ไม่ต้องถอดทันทีเลย
ค่ะ ก็จับท่านอนตะแคงแล้วก็ประเมินคนไข้บ่อยๆ ถ้าคนไข้สีแดงเราจะประเมินทุก 5 นาที 5 นาทีอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะบางทีอาจจะ arrest ขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ
บันทึกเลยเบิร์ด
พอเครื่องมาเราทำตามเครื่องนะครับ ทำตามมันเลยนะครับ ห้ามแตะต้อง
ห้ามแตะต้องผู้ป่วยทำยังไงก่อนช็อกคะ
บอกให้ช็อกนะครับ
มือ
ถอย
ถอยถอย
หนึ่งฉันถอยสองคนถอยแล้วก็สามคนถอย
แสดงว่าเครื่องมันจะอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้มันก็ช็อตแล้ว แต่ว่าเครื่องนี้มันคือ ถ้าเกิดมันไม่บอกให้ช็อกมันก็จะไม่ช็อกครับเรากดเล่นมันก็ไม่ช็อกครับ
มันจะไม่ปล่อยกระแสไฟง่ายๆค่ะ
ต้องกดเอง
ถ้ามันมีข้อใช่
ถึงว่าเข้าออกแบบ